จกบ่ทันเบิดอยู่นั่น บ่ทันเบิด นี่ได้เกี่ยว เกี่ยวเขาแข้งฝน มาจกมาจกจกให้มันเบิดนี่ <laughs> ไปพาเฮ็ดเกี่ยวเขาแข้งฝนนี่ เออเหนียวตุยตุย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่นะจังหลายๆว่าคักออกเนี่ยแต่ว่านี่ จะฟ้องหน้าว่าเกี่ยวเรื่อยเกี่ยวเรื่อยเบิ่นฝนตกแห้งกับฝน นิดบักแห้งนึงเกี่ยวเรื่อยว่าซั่นขาดน้ำไหล มันยังดอกเขา เออเป็นตาหอบด้วยกันแต่ว่า เออเหนียวในบักยานก็บ่แห้งเลย เมื่อน้องๆมาโจกน้ำเนี่ย โจกดีแท้นั่น บานนี่เปิดจังสิปล่อยเรื่อยบานนี่มันไหลลงเองเลยบานนี่มันยังบ่ได้โจก เมื่อกี้ยังซื้อมันยานี่
โยน
เมื่อกี้วน เหนียวเติมกันดิ ฝนบ่เหนียว ปวดบานเนี่ยนี่ เหนียวในหญ้าบ่นั่นเหนียวเหนียว เมืองความมันเหนียวคือน้ำอีหยังนี่
ยังตุยตุยโอ้
เรียนบ่ได้เรียนควายเลยนี่ฝนนี่ เป็นยางอยู่ นี่สิได้เขาดิเจ้าของบอกนำเรื่อยว่าซั่น ขาดน้ำได้ เออจะเฝ้าไปใส่หนอ เกี่ยวเรื่อยว่าซั่น <laughs> ของหน้าสุดยอดอีดีวะ เบิดเด้อบ่
บ่ เรียบร้อย
ห่วยบ่ได้ที่สวบ่แม่นเด้อนี่เดี๋ยวมันบ่ทันได้ฮ้องหรอก มึงว่าม่วนเตือนบ่ไปเอารถ
บ่
มึงบ่เตะดวกโลด
แม่น
<laughs> มันมักเสียได้อโจกนี่
ของบ่ดี
โจกอยู่เบิดมื้อเด้
เรียกเราเฮ็ดเวียกบ่ได้
ฮะ ยังก็
เรียกเฮ็ดเวียกบ่ได้
โอ้จักแนวอะไรเนาะ
แม่มันแดก
เดียก็เฮ็ดเวียกบ่ได้แต่ว่าเขาเขาแดกนี่เฮ็ดเวียกดูแท้เด้
โอ้ แม่นจริง
แค่เนี้ยแต่บ่กินบักนี้กินแต่นอน
ของ อืม
มัวก็กินแต่เฮ็ดเวียก
แม่มันแดก
บ่ถึงมันบ่
โอ้ยเศร้า
<laughs>
บอกว่า
มันจะเป็นสิบแถวพุ่นบ่จังสิถึงมันบ่ มันนอนนอนเบิดมื้อเบิดคืนน่ะสูบเฮ็ดเดียว โอ้ยเหนียวแฮง
โอ้ บ่เป็นหรอกเว้ย ยางหน่วยๆเลย
เป็นหยังนำบักขี้อ้วนเนี่ยงานไต่พวกมีหลายอยู่บ่
สำคัญสองงาน สองงานว่าเขาสองงาน
งานนี้มันหลายโพดหญ้าบักขี้อ้วนนั่น
มันบ่มีงาน
บ่ว่างานนี้มันหลายโพดหญ้าบักขี้อ้วน
มันบ่มีงานที่ละม่วน
เขามันบ่ค่อยมีจังมันหลายแฮงเหนียว มีแต่ฝนบ่เหนียวปานนี้นี่
บ่บ่
มันเหนียวเป็นยางแม่นว่าจะว่ามันบ่เหนียวฝนเหนียวน้ำเหนียวเป็นยาง
ที่แก่อยู่ครับ
ย่างได้เกียร์นี่นะได้ตู้นี้บ่มาได้เบิดแต่บ่จัก เหยียดไปเรื่อยว่า
อ๋อโอ้ยเดีย
ในรถฮอนต้องเอา
เดี๋ยวไก่เขาเจ้านะ
โอ้เครื่องมันเหนียวเหนียวมันมันเหนียวฝนเหนียวอัน บ่กี่อด
อืม
เป็นยางเลย <laughs> ยกทุก
อืม อืม
ยังไร
ใช้เครื่องมาเลยเว้ย
ได้
ใช้ทางห้างมานะ
ฮะ
ใช้เครื่องบ้าง
มันยังไรอยู่เว้ย
ยังไงเนี่ยคน เอาว่ามันเบิด ต้องมือ
ห้าเบิดบาทเปิดเอา โอ้ยพอแกกบ่มีบาท เยอะ
เกี่ยวไก่คนเดียวสองสามสอง ซึ่งเกี่ยวไก่
เธอเหมือนเถอะได้
เพื่อไปใหญ่เขาต่ำ
ฮึ เอาขายขายออกเบิ่งเจ้า
แม่น
วันนี้บอกกับมัน
บ่มีบ้าน เบียร์
อย่าบ่ได้เด้อนี่
เดี๋ยวไปให้ตังค์เนี่ย
เหยียบได้อยู่น้ำเหี่ยมตัวนี้ บ่ได้เอาบอกมานำติล่ะ มาทางที่แล้วมันถือคือพี่เอา เอามือขอไปดิ บอกกันเว้ย
ด่างทีนะ
หืม
เหนียวคือ
เหนียวเติมกันเนี่ยมันเหนียวแต่น้ำเป็นยาง
ด่างแม่น
เมื่อกี้อ้วนหยังแนวเมื่อกี้อ้วนคนละพันธุ์บ่แนว มันคือเตี้ยๆมันแม่นต้นเมื่อกี้อ้วนนี่หว่า
มืดจัด ดินแดง เจ้าแม่งยังตกอีก เหี้ย ง่ายตกบ่ตกผดแม่งเอ้ย
อีกโดนแฮงเดีย
เขาจนถอกเว้ยจนตกมา
ยังจักงานลงไปนี่สี่บ่
หนึ่ง สอง สามสี่
หากับงานนี่
อืม
ตัวนี้เที่ยวของเจ้าบ่นี่สองเที่ยวบ่ของเจ้า
อืม ส่วงดุ่มนะเขา นี่แม่นยังหมด
กรีดยางผู้เดียวบ่พ้อผีบ่ยามกลางคืน
อืม
บ่มี
นี่
ผีย้าน
พี่ใหญ่ บอกไปเลย
<laughs>
ว่าพี่ใหญ่
ว่าจักแหล้ว
เห็นดอก หากินคนละ หากินให้กินมัน
หือ
หากินให้กินมันที่มาวนกัน
บ่
บอกซ้ำ ทางไฟทางมัน
อยู่คนละโลกก็ติ
อืม ต้องมาวุ่นวายกัน ทางไฟทางมัน ที่แหงเลยกูซุ่มอยู่
เฮ็ดผู้หนหัวให้แหน่เว้ย เป็นยางอยู่เบิดมื้อเบิดคืน แรงก็บ่แรงโลด เปิดเบิ่งสิเป็นแนวใด อีหลีอยู่บ่บาดนี้
วัดศาสตร์ เปิดบ้าน
ผมว่าพี่น็อต
เปิดบ้านนี่
เป็นจั่งใดเว้ย <laughs> เว้ย โพดเว้ย พู้นติหุบหุบหุบไปใส่ช่องพู้น เอ้ย หว่านขี้แมวบาดนี้
ไม่เอาแล้ว เต็มเลย
วิ ไปเรื่อยได้อยู่ดอกบาดนี้ มันปิดฝามันไว้
ที่น้ำรางไว้
อื้อ มันสิเหนียวปานบ่ว่าแต่เดียดก็บ่ได้ดอก บ่ว่าแต่สิแตนเดียดก็บ่ได้ดอกจั่งสิเหนียวปานนี้
เด็กไม่มีการรับผิดชอบ
บาดแนม
เด็กแล้วนอน
แนมมึงเอามันเต็มบาดนี้ เห็นเต็มจอดว่าซั้นเด้อ <laughs> คันบ่ปล่อยไว้เลยเกี่ยวบ่ได้เดี๋ยวนี้ เต็มแล้วติเถอะ งูน้อยโพดโล เอ้ย
ไหนไหนตัวสีอ่อนแดงเลย ตัวหลอกสีอ่อน
เหนียวนะบัดนี้เดี๋ยวฝนก็บ่แห้ง เช้าแล้วจักหน่อยก็เหียดมาอีก เฮ้ยเอาซ้ำแล้วฝนเซาตกแล้วบัดนี้
อืม